จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหมอแสนดีกลายเป็นฆาตกรโรคจิต สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Freddy ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ดร.Freddy ได้นัดเดทกับหญิงสาวที่เจอในแอปหาคู่ และด้วยความที่เขาเป็นคนขี้อายที่ไม่ค่อยกล้าพูด ก็ทำให้ทุกคนที่คุยด้วยรู้สึกอึดอัด และเป็นเหตุผลที่เขาไม่มีแฟนมาตลอด 5 ปีเต็ม เช่นเดียวกับวันนี้ที่เขาถูกคู่เดททิ้งจนนับครั้งไม่ถ้วน ชีวิตของ Freddy นั้นเขามีเพื่อนสนิทแค่เพียงคนเดียว และมันก็เป็นเต่าที่ชื่อว่าฮาร์ดี้ทุกๆวันหลังเลิกงาน เขามักจะต่อโมเดล และเล่าให้เจ้าเต่าฟังว่าวันนี้เขาเจออะไรมาบ้าง พอลึกๆในใจของเขานั้นมันอยากจะมีใครสักคนที่รับฟังเขาจริงๆ ดร.Freddy เขาเป็นเจ้าของคลินิกรักษาฟัน และดูแลคนไข้ของเขาเป็นอย่างดี จนอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ Freddy กำลังต่อโมเดลอย่างเช่นทุกวัน โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น และเป็นหญิงสาวที่โทรมาจากแอปหาคู่ เธอบอกกับเขาว่าเธอดูโปรไฟล์ของเขาแล้ว และเชื่อว่าเราสองคนจะเข้ากันได้ ทั้งสองเลยนัดเจอกันที่ร้านอาหาร และ Freddy ก็มานั่งรอพร้อมกับซื้อดอกไม้มาหนึ่งช่อเพื่อเตรียมที่จะมอบให้ แต่เมื่อเวลาได้ผ่านไปนานหลายชั่วโมงคู่เดทของเขาก็ยังไม่มาสักที จนเมื่อถึงเวลาปิดร้าน Freddy ก็มองไปเห็นพวกกลุ่มวัยรุ่นที่หัวเราะเยาะเขาอย่างสนุกสนาน พวกมันเป็นคนที่ใช้เบอร์ปลอมและโทรมาแกล้งเขานั่นเอง แต่ Freddy ก็เลือกที่จะไม่สนใจและกลับบ้านมานั่งคุยกับเจ้าเต่าเช่นเดิม วันต่อมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ขณะที่เขากำลังคุยกับป้าแท้ๆ เธอก็ถามว่าตอนนี้เขาได้เป็นเจ้าของคลินิกแล้ว เมื่อไหร่จะสร้างครอบครัวให้เหมือนกับคนอื่นๆ Freddy ตอบเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนที่สนใจเขาเลยสักคน ก่อนที่ป้าจะหันไปเห็นสาวสวยคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอช่างงดงามราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยาย และ Freddy ก็ตกหลุมรักเธอในทันที ป้าเลยยุให้เขาลองเข้าไปคุยกับเธอ Freddy จึงเข้าไปทักทายอย่างสุภาพ และทำให้ได้รู้ว่าเธอมีชื่อว่าไก่นัท Freddy ที่ขี้อายก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อ ก่อนที่ชายคนหนึ่งจะเดินเข้ามาพอดี เขามีชื่อว่าลัดทอม และเป็นสามีจอมขี้โมโหของไกนัทนั่นเอง เขาถาม Freddy ว่าแกมายุ่งอะไรกับภรรยาของฉัน พร้อมกับผลักเขาจนกระเด็น ซึ่งมันก็ทำให้ Freddy รู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก แต่ใบหน้าที่สวยงามของไกนัทนั้นก็ยังตามมาหลอกหลอนเขาในความฝัน จน Freddy ไม่สามารถหยุดคิดถึงเธอได้เลยวันต่อมาขณะที่เขากำลังทำงานตามปกติ เลขาก็ได้ส่งคนไข้เข้ามาในห้อง ซึ่งเธอก็คือไก่นัทที่มารักษาฟันที่นี่โดยบังเอิญทำเอา Freddy ถึงกับทำอะไรไม่ถูกไปเลยทีเดียว ไก่นัทจึงกล่าวขอโทษแทนสามีของเธอที่ทำไม่เหมาะสมเมื่อวานนี้ แต่ Freddy ก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะเขาเริ่มชินที่โดนกระทำแบบนี้แล้ว เมื่อถึงเวลารักษาไก่นัทก็ต้องการที่จะถอนฟันคุดออก Freddy จึงตรวจดูฟันอย่างละเอียด และเมื่อเขาได้มองเธออย่างใกล้ชิดก็ยิ่งตกหลุมรักมากขึ้นกว่าเดิม จนเมื่อการตรวจเสร็จสิ้น Freddy ก็นัดให้เธอมาถอนฟันในวันพรุ่งนี้ และก่อนที่ไก่นัทจะกลับ เธอก็สังเกตเห็นรูปของศิลปินชื่อดัง ที่เป็นนักเล่นมาเชโลในอดีต และยังเป็นต้นแบบที่ทำให้ไก่นัทหัดเล่นมาเชโลอีกต่างหาก Freddy เลยตอบว่านั่นมันเป็นรูปแม่ของเขาเอง แต่น่าเสียดายที่แม่คงไม่มีโอกาสได้เล่นมันอีกแล้ว เพราะเหตุผลบางอย่างที่บอกไม่ได้ ไก่นัทจึงกล่าวแสดงความเสียใจ และบอกว่าเอาไว้คราวหน้า เธอจะเล่นมาเชโลให้ฟัง พร้อมกับขอตัวกลับไป และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้ Freddy หลงเธอจนหัวปักหัวปำจนถึงขั้นจินตนาการไปว่าถ้าหากพวกเขาได้เป็นครอบครัวเดียวกัน มันคงจะมีความสุขเป็นอย่างมากวันต่อมาไก่นัทก็มาหาที่คลินิกตามนัด และก่อนที่จะเริ่มการผ่าตัด เขาก็จำเป็นต้องถามว่าเธอแพ้ยาหรือสารเคมีชนิดไหนบ้าง ไก่นัทตอบเธอแพ้น้ำยาล้างจาน ถ้ามันโดนผิวเมื่อไหร่จะมีอาการคันอย่างรุนแรง เมื่อสอบประวัติจนเสร็จก็เป็นขั้นตอนของการวางยาสลบเพราะฟันคุดของไก่นัทนั้นมันอยู่ลึกกว่าที่ควรจะเป็น และต้องใช้เวลาในการผ่าพอสมควรเลยทีเดียว ในตอนที่ยาออกฤทธิ์ Freddy ก็บอกความในใจว่าผมรักคุณ และการผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดี หลายชั่วโมงต่อมา Freddy ก็คิดถึงไกนัทจนแทบทนไม่ไหว เขาเลยแอบดูประวัติที่อยู่ของเธอเพื่อที่จะไปเยี่ยมที่บ้าน ส่วนไกนัทที่เพิ่งจะกลับมาถึงก็ถูกรัดทอมสามีของเธอต่อว่าที่ไม่ยอมเตรียมอาหารเย็นให้กับเขา แม้เธอจะบอกเหตุผลว่าเพิ่งไปหาหมอมาก็ตาม แต่รัดทอมที่เมาก็ไม่สนใจ และจัดการสั่งสอนเธอซะอย่างนั้นทำเอา Freddy ที่แอบดูอยู่ด้านนอกถึงกับรับไม่ได้ แต่เขาก็ไม่กล้าพอที่จะเข้าไปช่วยเธอ ในคืนนั้น Freddy ก็ฝันร้าย เขาเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตที่พ่อของเขาลงมือจัดการแม่ก่อนที่จะจัดการกับตัวเองเพื่อหนีความผิด ซึ่งมันก็ทำให้ Freddy ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่กับป้ามาตั้งแต่นั้น วันต่อมาไก่นัทก็ไม่ได้มาตรวจแผลตามที่นัดกันเอาไว้ Freddy เลยจำเป็นต้องโทรตาม แต่ไก่นัทเธอก็ไม่กล้าออกมาเพราะกลัวว่าจะมีปัญหากับสามี Freddy ที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยบอกกับเธอว่าผมเห็นทุกอย่างแล้ว และทำให้ไก่นัทยอมออกมาเจอกับเขาที่สวนสาธารณะของเมือง เธอมาพร้อมกับรอยช้ำที่เกิดขึ้นบริเวณใบหน้า Freddy เลยถามด้วยความเป็นห่วงว่าจะทนอยู่กับคนแบบรัดทอมไปทำไม ไก่นัทตอบเขาเลี้ยงดูครอบครัวของเธอ และให้ความช่วยเหลือพ่อที่กำลังป่วยหนักเมื่อได้ยินแบบนั้น Freddy ก็พูดเป็นนัยๆว่าเขาก็สามารถทำแบบนั้นได้เช่นกัน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ลับๆของทั้งคู่ Freddy จึงเริ่มเปลี่ยนตัวเองใหม่ เขาแต่งตัวให้ดูดี เปลี่ยนทรงผมเพื่อให้มั่นใจมากขึ้น จนอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็ขับรถมาที่บ้านของไก่นัทและรอจนสามีของเธอออกไปวิ่งจ็อกกิ้งข้างนอก จากนั้นก็โทรหาเพื่อชวนให้ไปเที่ยวด้วยกัน ทั้งสองได้ทำแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง จน Freddy ตกหลุมรักจนโงหัวไม่ขึ้น และดูเหมือนว่าไกนัทก็คิดเช่นเดียวกัน หลายอาทิตย์ต่อมา ขณะที่พวกเขากำลังดูหนังที่โรงภาพยนตร์ บรรยากาศที่เป็นใจก็ทำให้ Freddy ตัดสินใจจูบเธอ ทันใดนั้นไกนัทก็ลุกขึ้นและเดินหนีเขาไปซะอย่างนั้น Freddy เลยพยายามโทรหา แต่เธอก็ไม่รับสายจนเวลาได้ผ่านไปนานหลายวัน Freddy ก็เป็นห่วงจนแทบทนไม่ไหวเลยเดินทางมาหาเธอที่บ้าน และทำให้เขาได้เห็นสภาพที่บอบช้ำของเธอลัดทอมมันทำร้ายเธออีกแล้ว ซึ่งเขาก็ทำได้แค่ปลอบใจก่อนที่จะพูดออกไปว่าหย่ากับเขาแล้วแต่งงานกับผมไหม แต่ไกนัทก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะศาสนาของเธอจะตราหน้าผู้หญิงที่ทิ้งสามีว่าเป็นตัวกาลกินี และบทสนทนาของทั้งสองก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ ในคืนนั้น Freddy ก็คิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ เขานัดเจอกับไกนัทที่สวนสาธารณะในตอนเช้า และพูดกับเธอว่าผมจะจัดการรัดทอมเพื่อให้เราได้แต่งงานกัน ไกนัทที่ได้ฟังก็ถึงกับตกใจ และคิดว่าเขาแค่ล้อเล่น แต่ Freddy ก็บอกว่าเขาพูดจริง และไกนัทก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ เพราะเขาจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเอง ในตอนแรกไกนัทก็ไม่เห็นด้วย แต่เมื่อได้เห็นแววตาและท่าทีที่มุ่งมั่นของเขา ก็ทำให้เธอยอมตอบตกลงในที่สุด Freddy เลยบอกอีกว่าหลังจากนี้ 7 วัน พวกเราห้ามติดต่อกันเด็ดขาด เพื่อไม่ให้กลายเป็นผู้ต้องสงสัย ในคืนนั้น Freddy ก็เตรียมอาวุธที่ใช้ในการลงมือ และจินตนาการเห็นภาพที่ทั้งสองได้แต่งงานกัน มันคงจะมีความสุข และเติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างแน่นอน จนเมื่อถึงวันลงมือ Freddy ก็มาดักรออยู่หน้าบ้าน และรอจนรัดทอมออกมาวิ่งจ็อกกิ้งข้างนอก เขาเตรียมอาวุธที่จะใช้ลงมือ และขับรถตามไปอย่างเงียบๆแต่เขาก็ไม่กล้าพอที่จะทำแบบนั้น เพราะเสียงของมันคงจะดังสนั่นไปทั่วทั้งเมือง Freddy เลยเลือกที่จะเหยียบคันเร่ง พร้อมกับพุ่งชนรัดทอม จนเขาจากโลกนี้ไปในที่สุด จึงนั้น Freddy ก็ส่งข้อความมาบอกเลขาที่คลินิกว่าเขามีธุระด่วน และจำเป็นต้องไปทำงานที่ต่างเมือง เป็นเวลาหลายวัน และให้หมอฟันคนอื่นๆ เอาคิวคนไข้ของเขาไปได้เลย ต่อมา Freddy ก็มาหลบอยู่ที่บ้านสวนที่เป็นของครอบครัว และทำได้แค่จินตนาการฝันถึงภาพที่ได้อยู่กับไกนัทเพราะมันใกล้ที่จะเป็นจริงแล้ววันต่อมาเขาก็เอารถไปซ่อม โดยโกหกช่างว่าเขาขับชนสุนัขเมื่อคืนนี้ และเพื่อไม่ให้ถูกสงสัย Freddy ก็มาทำหน้าที่ทันตแพทย์ รักษาฟันให้กับชาวบ้านแบบฟรีๆ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มสืบเรื่องที่เกิดขึ้นกับลัดทอม และเป็นโชคดีที่กล้องวงจรปิดเสียเลยทำให้ตำรวจไม่ได้ภาพที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ เมื่อครบระยะเวลา 7 วัน รถของ Freddy ก็ซ่อมเสร็จพอดี เขาเลยขับกลับเข้าไปในเมือง เพื่อใช้ชีวิตร่วมกับไก่นัทตามที่ฝันเอาไว้ แต่คนที่เปิดประตูห้องมันกลับเป็นชายแปลกหน้าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งมันก็คือเลโมนชูรักอีกคนของไก่นัทนั่นเอง เธอทำทีเป็นไม่รู้จักเขาและไล่ให้ Freddy ออกไปให้พ้น Freddy เลยถามกลับไปว่าคุณหลอกใช้ผมเพื่อมีความสุขกับไอ้กุยนี้ใช่ไหม ไกนัทตอบถ้าคุณไม่กลับไปเธอจะโทรแจ้งตำรวจและบอกเรื่องที่เขาวางแผนจัดการกับรัฐทอม ซึ่งมันก็ทำให้หัวใจของ Freddy แหลกสลายลงในทันที เขาถูกเลโมนสั่งสอนให้รู้สำนึกว่าอย่ามายุ่งกับแฟนของเขาอีกหนำซ้ำไกนัทก็ยังพูดซ้ำเติมว่าทุกครั้งที่เธออยู่ใกล้เขา มันทำให้รู้สึกเหมือนอยากจะอาเจียนออกมา Freddy ที่ไม่มีทางสู้เลยจำใจต้องยอมรับความจริงว่าเขาก็แค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ในคืนนั้นทุกคำพูดของไกนัทมันยังวนเวียนอยู่ในหัวจน Freddy ต้องทุกข์ทรมานอย่างหนักเขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าและทำสิ่งที่ผิดมหันต์ลงไป ส่วนไกนัทเธอกำลังมีความสุขอยู่กับเลโมนเพราะตั้งแต่ที่รัฐทอมถูกกำจัดประกันชีวิตก็จ่ายเงินชดเชยให้กับเธอเป็นจำนวนมากและเธอก็จะใช้เงินก้อนนี้ไปเปิดร้านอาหารตามที่ฝันเอาไว้หลายเดือนต่อมา Freddy ก็เอาเสื้อผ้าที่เขาซื้อมาออกเดททั้งหมดมาเผาทิ้งเพราะไม่อยากที่จะเห็นมันอีกแล้วจากนั้นก็ไปที่ร้านอาหารของไกนัทและสั่งเครื่องดื่มมานั่งกินด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยเมื่อเลโมนเห็น Freddy ก็มีท่าทีที่ไม่พอใจเขาเลยจะเข้ามาสั่งสอนให้รู้สำนึกแต่ไกนัทก็ห้ามเอาไว้และบอกว่าเขาเป็นลูกค้าของเราเมื่อ Freddy สั่งเครื่องดื่มมาอีกแก้วเลโมนก็จัดการถ่มน้ำลายใส่และเอามาเสิร์ฟให้เขาแต่ Freddy กลับยกมันขึ้นมากินอย่างหน้าตาเฉยทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวซึ่งเขาก็มาที่นี่เพื่อจะบอกให้ไกนัทขอโทษเขาอย่างจริงใจพวกเราจะได้ไม่มีอะไรที่ติดค้างกันอีกเลโมนจึงเอาภาพถ่ายทั้งหมดที่เขาแอบถ่ายในตอนที่ Freddy ก่อเหตุมาเปิดให้ดูมันขู่ว่าถ้ายังมายุ่งกับเรารูปพวกนี้จะถึงตำรวจอย่างแน่นอนและไล่ให้ Freddy ออกจากร้านไปต่อมาเมื่อความรักที่แสนบริสุทธิ์ได้ถูกเปลี่ยนเป็นความแค้น Freddy ก็ดักรอทั้งสองจนพวกมันออกจากอพาร์ตเมนต์จากนั้นก็จ้างช่างทำกุญแจโดยอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของห้องและลืมกุญแจเอาไว้ข้างในเมื่อเปิดประตูได้ Freddy ก็แอบเทบางอย่างผสมลงไปในอาหารและใช้น้ำยาล้างจานที่ไกนัทแพ้ผสมมันลงไปในโฟมล้างหน้าแต่ก่อนที่จะหนีออกมาไกนัทและเลโมนก็ดันกลับบ้านมาพอดีและทำให้ Freddy ต้องไปหลบอยู่ที่นอกระเบียงเขารอจนพวกมันเข้าไปในห้องนอนและหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิดทั้งสองได้กินอาหารพวกนั้นไปโดยที่ไม่รู้ตัวและก่อนเข้านอนไก่นัทก็เอาโฟมล้างหน้ามาใช้ตามแผนที่วางเอาไว้ไม่กี่นาทีต่อมายาก็เริ่มออกฤทธิ์จนทำให้ทั้งสองนอนหลับไป Freddy จึงกลับเข้ามาที่อพาร์ตเมนต์อีกครั้งเขาตรงไปที่โทรศัพท์ของไก่นัทและจัดการลบรูปภาพทั้งหมดที่เกี่ยวกับตัวเขาทิ้ง จากนั้นก็ไปที่รถของเรโมนและทำบางอย่างกับรถของมัน เมื่อไกนัทตื่นขึ้นก็พบว่าใบหน้าของตัวเองมันเต็มไปด้วยผื่นสีแดง เลโมนจึงรีบพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลในทันที แต่ในระหว่างทางเบรกรถของเลโมนมันกลับใช้การไม่ได้ และทำให้ทั้งสองเกิดอุบัติเหตุขึ้น แต่ยังโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง ไม่เพียงเท่านั้นรีวิวร้านอาหารของไกนัทยังถูกโจมตีอย่างหนักว่าพบแมลงสาบอยู่ในอาหารของเธอ ในตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้าน Freddy ก็มักจะแอบย่องเข้ามา และค้นดูภาพลับๆที่ทั้งสองเก็บไว้ในโน้ตบุ๊ก Freddy เลยจัดการเผยแพร่มันลงในอินเทอร์เน็ต และมันก็ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของไกนัทเสื่อมเสียลงไปมากกว่าเดิม เธอเลยโทษว่ามันเป็นเพราะเลโมน และทำให้ทั้งสองเริ่มมีปากเสียงใส่กัน จนในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่ามันต้องเป็นฝีมือของ Freddy ที่จงใจจะเอาคืนเราอย่างแน่นอน ทั้งสองจึงพากันไปที่คลินิกเพื่อจัดการกับเขา ซึ่ง Freddy ก็รู้อยู่ก่อนแล้วว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้เขาได้เปิดประตูและปล่อยให้เลโมนเข้ามาจัดการกับเขา ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึง และเป็นตามแผนที่ Freddy วางเอาไว้ แต่ไกนัทก็ไม่ยอมง่ายๆ เธอบอกกับตำรวจว่าไอ้หมอโรคจิตเนี่ยแหละที่เป็นคนจัดการสามีของเธอ ตำรวจเลยขอดูหลักฐานว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้าง ทว่ารูปถ่ายทั้งหมดมันกลับหายไปซะอย่างนั้น และเมื่อตำรวจได้เห็นสภาพของ Freddy แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องไม่เชื่อ และแจ้งข้อหาบุกรุกกับเลโมน Freddy จึงบอกว่าผมไม่ได้ติดใจเอาความอะไร ขอแค่อย่าให้พวกเขามายุ่งกับผมอีกก็พอ เมื่อทุกคนออกไป Freddy ก็หัวเราะออกมาอย่างสะใจที่สามารถเอาคืนทั้งสองคนได้แล้ว แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่เพียงเท่านั้นเพราะในตอนที่ Freddy กลับมาจากที่ทำงาน ก็พบว่าห้องของเขาได้ถูกทำลายข้าวของจนพังยับ Freddy จึงโทรไปหาไกนัทและบอกว่าผมรู้ว่ามันเป็นฝีมือของพวกคุณ มันเลยเป็นสาเหตุที่ผมปล่อยงูเห่าเอาไว้ในห้องนอนของพวกคุณทำเอาทั้งสองที่ได้ฟังถึงกับต้องลุกหนีและย้ายไปอยู่ที่โรงแรมเป็นการชั่วคราว จากนั้นพวกมันก็โทรกลับไปหา Freddy และบอกกับเขาว่าเต่าเพื่อนรักของแกมันคงจะมีความสุขดี Freddy จึงเปิดดูภาพในกล้องวงจรปิดและพบว่าเต่าของเขาได้ถูกเลโมนจัดการจริงๆ ความแค้นจึงปะทุถึงขีดสุดเขานำเจ้าเต่ามาฝังที่สวนหลังบ้านและใช้เงินจ้างคนจรจัดให้ไปบอกกับตำรวจว่าเขาเห็นเหตุการณ์ที่รัฐทอมถูกรถชน ไม่นานนักตำรวจก็มาที่คลินิกเพื่อสอบปากคำทุกคนอย่างละเอียด Freddy เลยให้การไปว่าในคืนวันนั้นเลโมนมาขอยืมรถเขาไปโดยมีหลักฐานเป็นข้อความที่เลโมนส่งมาจริงๆ แต่ความจริงแล้วเป็น Freddy นี่แหละที่แอบใช้โทรศัพท์ของเลโมนส่งข้อความมาหาตัวเองในคืนนั้นแถมยังเอาหลักฐานกล้องวงจรปิดที่ถูกทำลายห้องมาให้กับตำรวจอีกต่างหากและมันก็ทำให้ไกนัทและเลโมนต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในทันที ส่วน Freddy ก็ขับรถกลับไปที่บ้านสวนที่ต่างเมือง ระหว่างนั้นก็โทรไปหาไกนัทเพื่อยื่นข้อเสนอว่าถ้าอยากจะจบเรื่องนี้ก็ต้องเดินทางมาขอโทษเขา และจะถือว่าทั้งหมดหายกัน ทั้งสองที่ไม่มีทางเลือกเลยจำใจต้องตอบตกลง วันต่อมาทั้งสองก็มาตามนัด พวกเขาวางแผนกันว่าจะจัดการกับ Freddy และป้ายความผิดว่าทั้งหมดมันเป็นฝีมือของเขา Freddy ได้ออกมาต้อนรับทั้งคู่อย่างอบอุ่น โดยซ่อนความแค้นเอาไว้ข้างใน เขาจงใจวางอาวุธไว้บนโต๊ะ และทำทีเป็นยุ่งอยู่กับการเปิดไวน์เพื่อล่อให้ไก่นัดแอบย่องเข้ามาหยิบมัน เธอบอกกับ Freddy ว่าทุกอย่างมันจบแค่นี้แหละ เดี๋ยวแกก็ได้ตามไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้ว แต่เมื่อไก่นัดเหนี่ยวไกมันกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เลโมนเลยพุ่งตัวเข้ามา แต่ก็ถูกที่ช็อตไฟฟ้าโจมตีใส่จนหมดสติไป รวมทั้งไก่นัดก็โดนเล่นงานด้วยเช่นกัน เมื่อทั้งสองได้สติก็พบว่าตัวเองถูกมัดอยู่บนเก้าอี้ทำฟัน โดยที่มี Freddy ถือเครื่องมือผ่าตัดอยู่ใกล้ๆ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บุกมาที่อพาร์ตเมนต์ของไก่นะแต่ก็ไม่พบใคร ตำรวจเลยคิดว่าพวกเขากำลังหลบหนีเพราะเห็นภาพจากในกล้องวงจรปิดกลับมาที่ Freddy เขาถอดอุปกรณ์ออกจากปากของไก่นัทและถามเธอว่ามีอะไรจะพูดไหม เธอจึงโยนความผิดไปให้กับเลโมนว่าเขาเป็นคนที่บงการทุกอย่าง และความจริงแล้ว เธอรักเขาและอยากจะแต่งงานกับเขาจริงๆ แต่ Freddy ก็ไม่ยอมเชื่อง่ายๆ เขาเอามาเชโรมาให้ไกนัทลองเล่นให้ฟัง เพื่อทดสอบว่าเธอโกหกหรือไม่ แต่ไกนัทก็ไม่รู้จักวิธีถือมันด้วยซ้ำและหมายความว่าทุกอย่างที่เธอพูดมันไม่ใช่เรื่องจริง เขาเลยจัดการถอนฟันของทั้งคู่ออกทุกซี่ เพื่อไม่ให้โกหกใครได้อีก จากนั้นก็ฝังร่างของพวกเขาเอาไว้ที่สวนหลังบ้าน Freddy ได้นอนลงตรงกลางระหว่างทั้งคู่ และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือ Freddy นั้นเขาเป็นคนดีที่ถูกไกนัทหลอกใช้ให้จัดการสามีของเธอ เพื่อที่เธอจะได้อยู่ร่วมกับเลโมนชูรักอย่างมีความสุข แต่ Freddy ก็ไม่ยอมง่ายๆ เขาตามล้าลานทั้งคู่ จนในที่สุดมันก็ลามมาสู่เหตุการณ์ที่เลวร้าย จนเกินกว่าที่ใครจะคาดเดาได้ จากหมอฟันที่แสนดี จึงกลายเป็นฆาตกร เพื่อบูชาความรักที่เขาใฝ่ฝัน หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 7.3 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 82%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ